สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ Tarot นะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้เราจะทำแบบ Random นะคะ มาในหัวข้ออะไรดีเขาคิดถึงเราไหมนะ มาดูกันนะคะว่า คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า วันนี้เราไม่ต้องเลือกนะ เราไปฟังเฉยๆนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเราไปดูพลังงานก่อนนะว่าพลังงานของเพื่อนๆตรงกันไหมนะคะเออกับคนที่คุณนึกถึงตอนนี้อยากรู้ว่าเขาคิดถึงเราหรือเปล่า เราทำแบบแรนดอมนะคะเพื่อนๆ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามใบเตยนะคะใบเตยฝากกดติดตามช่องด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์มาให้กำลังใจมาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะใบเตยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราทำแบบแรนดอมนะคะ สุ่มดูพลังงานนิดนึงนะคะว่า คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาคิดถึงคุณไหม อืม เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงก็คือคิดถึงแล้วจินตนาการถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราไปดูพลังงานก่อนนะคะว่า เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ย ตอนนี้กับคุณเนี่ยความสัมพันธ์เป็นไปในลักษณะไหน เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ มาแบบรวดเร็วนะคะ นิดนึง อ่า ทำแบบ เดี๋ยวนะ ไพ่ก็กระโดดนะ <laughs> ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นเป็นยังไงนะคะ คนที่คุณนึกถึง อุ๊ย ปิ๊งกันแล้วแหละ อะไรเงี้ย เออ แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจน ยังแบบคุยกันทีเล่นทีจริงอยู่อ่ะ <laughs> เหมือนกับเพิ่งเริ่มจีบกันแล้วเปล่า แล้วมันมีความเครียดความเจ็บปวดเสียใจอยู่ในนี้ด้วยนะคุณ ทำไมอ่ะ The Lover สองเหรียญ แล้วก็ The Fool นะคะ Nine of Swords สิบดาบก็มานะคุณ มีความชอบกัน มีความปิ๊งกันแล้วแหละ แล้วยังไง แล้วมันมีคนหนึ่งที่รู้สึกมากกว่าคุณ แล้วเหมือนพวกคุณทะเลาะกันนะคะ แล้วมันก็มีความคิดมากอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อืม เหมือนกับทะเลาะกันแล้วก็คุณก็เลยอยากรู้ว่าเขาอะคิดถึงคุณไหมนะคะ ตอนเนี้ย มันมีความรู้สึกเยอะอยู่นะ นะคะ คิดมากคิดมานอนไม่หลับ เหมือนตอนนี้กำลังจะตัดสินใจแล้วแหละว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ ยังไม่ได้เปิดเผยสถานะเนาะ เหมือนกับว่ามันยังเป็นอะไรที่อีกฝั่งนึงอ่ะ ยังไม่อยากให้มันมีสถานะคุณ มันยังเป็นอะไรที่แบบ ชอบกันก็จริง แต่มันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบมีคอมมิตเมนต์หรือว่า คบกันแบบมีสถานะเปิดเผยสถานะนะมันจะเป็นประมาณนี้แล้วมันมีความเจ็บปวดเสียใจเกิดขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลประการใดนะคะ ถึงมีความเสียใจเกิดขึ้น เอาเป็นว่าถ้าพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูนะ เป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆไปฟังต่อเลยนะ ว่า เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ อืมอยากรู้นะคะว่าเขาคิดถึงคุณไหม ทำแบบแรนดอมนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะวันนี้ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าพลังงานตรงกันก็ไปฟังต่อโลดนะคะ แสดงว่าใช่คุณแล้วแหละอะไรอย่างนี้อ่ะไปดูซิว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าอุ้ยตาย <laughs> สับไพ่ยังไงให้ไพ่กระโดดออกจากมือตัวเอง อ่ะไปดูกันนะคะเพื่อนๆว่าเขาคิดถึงเราไหม แหมคิดถึงกันหน่อยเธอไอเราก็คิดถึงนะอะไรอย่างนี้ อย่าใจร้ายนักเลยนะคะ เราออกจะน่ารักใจดี คิดถึงไหม อืมไปดูกันนะคะ คิดถึงเราไหม ขอให้คิดถึงนะ ว้าว <laughs> The Sun สามถ้วย ว้าว ไอ้ Knight of Wands คิดถึงสิคุณ คิดถึงแล้วก็หวงแล้วก็หึงด้วยนะเนี่ย คนนี้ขี้หึงนะจ๊ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะ ไปหึงอยู่คนเดียวเลยไป ไม่ให้ดูไพ่หรอก เนี่ย เนี่ย สิบแปดบวกนิดนึงนะคะ ใช้ไพ่เด็กเนี้ยชุดเนี้ยมันจะมีอะไรที่แบบว่าอะไรอะไรอะไรนะคะ มันอ่านความรู้สึกได้ค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยหยิบมาเล่นนะคะ คิดถึงนะคุณ คิดถึงแล้วก็ มัดตัวเองไว้นะคะ ไม่ยอม มาคุยกับเราดีๆนะ มีความหึงความหวงนะคะ นะ แล้วก็มีความแบบว่า ยังไม่ยังยังยังไม่อยากเคลียร์หรือเปล่าทำไมถึงขึ้นแปดดาบนะ เหมือนกับ คิดถึงแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้นะคะ มันก็เลยเป็นความคิดถึงที่ ผสมความหวง ความห่วงเยอะพอสมควรนะ แล้วเขา คิดถึงเราแล้วเขาจะทำยังไงต่อไป คิดถึงแล้วเขาจะทำยังไงต่อไป ทำไมแปดดาบมันออกมาล่ะคะ คิดถึงแล้วจะทำยังไงต่อไป คิดถึงมากๆ ถึงมากที่สุด แล้วก็เจ็บ คิดถึงแล้วก็เจ็บนะ นะมีแผลถึงกับเออเช็ดน้ำตาอะไรอย่างนี้นะคะ เช็ดน้ำตานะคะ แล้วก็ ร้องไห้เสียใจฟูมฟายอยู่คนเดียว เออ นะ เขาจะทำยังไงเหรอคะ เขาก็จมอยู่กับความเศร้าความเสียใจละค่ะคุณขา เขาจะยังไม่ทำอะไรหรอก เออ จะไปบวชหรือยังเนี่ย ขึ้น The Hermit นะคะ คิดถึงทำอะไรไหม ยังไม่ทำอะไร คิดถึงแล้วก็เสียใจนะคะ คุณไปทำอะไรให้เขาคะเนี่ย ทำไมเขาถึงเจ็บมากมายก่ายกองขนาดนี้ อืม ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เช็ดน้ำตาอยู่คนเดียวอ่ะ ไปเช็ดน้ำตาให้เขาหน่อย คุณขาสามไม้ Knight of Chalice เออ มันยังไม่จบหรอกนะ จะได้คุยกันต่ออยู่นะ จะได้คุยกันอยู่ถึง อ่า อยู่คนละที่กันเนาะ คุณก็ยังเป็นคนสำคัญของเขาอยู่นะคะ ในความรู้สึกของเขาก็มีคุณอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ได้คุยกันคุณ เดี๋ยวก็ได้คุยกัน เดี๋ยวก็ได้เคลียร์กันนะคะ เร็วๆนี้ อดใจรอนิดนึงนะคะ ตอนนี้เขาไปเช็ดน้ำตาเขาก่อนนะ น้ำตาไหลอาบแก้มแล้วตอนนี้นะคะ คิดถึงนะคะ แล้วก็เจ็บนะ คุณไปทำอะไรให้เขาคะเนี่ย ทำไมเขาถึงเจ็บ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอคำแนะนำหน่อยนะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ เราทำแบบแรนดอม เราไม่ได้เลือกกองไพ่นะคะ เอาแต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าเขาคิดถึงแล้วเนาะ สบายใจได้นะคะ เขาคิดถึงแล้วก็เราก็ยังเป็นคนสำคัญในชีวิตเขาอยู่เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขากำลังไปรักษาบาดแผลให้กับหัวใจเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาคุยกับคุณนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆที่เลือก เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ได้เลือก เพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะคะ ขอห้าใบนะ ขอให้พลังงานตรงกันนะคะ อืมไพ่อยากให้เราทำยังไง เออ ช่วงนี้เราควรทำยังไง อ่า Destiny สอดส่องกันมากมายก่ายกองนะคะ ถึงจะเป็นความรู้สึกที่มันหนักอึ้งนะคะ แต่เร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้คุยได้เคลียร์กัน อาจจะมีแนวโน้มที่คุณจะได้เจอกันนะคะ อาจจะได้มาเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้นะคะ ได้คุยกันแน่นอนนะ ยังไม่ได้จบนะเพื่อนๆ นะ Destiny โชคชะตากำลังจะนำพาให้คุณสองคนกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไอ้ความรู้สึกหนักอึ้งที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็เบาบางลงนะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะคะ โชคดีก็แล้วกัน แต่ที่แน่ๆนะเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงแล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ เจ็บไปถึงทรวงในนะคะ เจ็บจนน้ำตาไหลอาบแก้มแล้วค่ะคุณคะอ่ะ ใครที่เข้ามาฟังวันนี้ก็ขอให้โชคดี แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ใบเตยขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ